ไปชมพิธีทำขวัญควายงามเป็นครั้งแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเลยครับแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งที่2ของภาคใต้ครับซึ่งพิธีนี้มักจะนิยมกันในวัฒนธรรมของชาวอีสานแต่ว่าตอนนี้ภาคใต้เองก็เริ่มเรียนรู้ครับเพราะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงแล้วก็เป็นการแทนคุณควายงามที่มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจการท่องเที่ยวของชาวบ้านด้วยครับ
อาสุรินทา ตนมือนี่แหละเพิ่นว่าไผว่าเมืองอีสานเศร้า อยากจูงแขนไปเบิ่ง จึงได้พากัน
พิธีกรรมทำขวัญควายที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะครับที่ภูตะวันฟาร์มตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนที่นี่เป็นแหล่งเลี้ยงควายงามเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยครับจนได้รับความนิยมจึงได้นำหมอสู่ขวัญมาจากภาคอีสานนะครับคุณผู้ชมมาทำพิธีสืบสานประเพณีไทยตามความเชื่อโบราณนะครับว่าเป็นการตอบแทนคุณควายที่ช่วยไถนาแล้วก็มีการผูกเขาป้อนหญ้าควายงามกันก็สร้างบรรยากาศให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ได้มาชมประเพณีนี้กันด้วยครับ พราหมณ์สุรชัยขอบชัยแสงจากสำนักพราหมณ์เชตวันจังหวัดสกลนครนะครับเล่าว่าการทำประเพณีนี้ครับจะทำกันทุกวันขึ้น3ค่ำเดือน3ที่ถือเป็นประเพณีปีใหม่ของคนอีสานกันนะครับก็เพื่อจะขอบคุณแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับท้องนาตามความเชื่อพื้นถิ่นครั้งแรกเคยจัดที่ฟาร์มควายงามจังหวัดกระบี่นะครับก็ถือเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับคนทำงานคนเลี้ยงควายด้วยครับ
มะมุนมามะ
ที่จริงแล้ว ถ้าเราตัดเรื่องความงมงายเรื่องความเชื่อเรื่องผีเรื่องอะไรไปเนี่ย พิธีเรียกขวัญเนี่ยถือว่าเป็นพิธีที่ดีที่ บรรพบุรุษเขามีกุศโลบายให้เป็นการแบบเรียกขวัญกำลังใจ คนเรา ถ้าไม่มีเงินไม่มีทองหาใหม่ได้ ไม่มีผัวไม่มีเมียหาใหม่ได้แต่ไม่มีขวัญไม่มีกำลังใจจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ฉะนั้นแล้วการเรียกขวัญกำลังใจถือว่าเป็นพิธีที่ดีที่สุด
ตอนนี้คือมาถ้ามาเขื่อนเชี่ยวหลานนี้คือเขาจะมาแวะดูควาย เพราะว่าหนึ่งฝรั่งเขาชอบเมื่อก่อนฝรั่งมานะครับเขาจะดูแต่ช้างไม่มีควายทางบ้านเรา ตอนนี้คือมานี่เขาจะดูควายฝรั่งเขาชอบเลี้ยงเขาชอบเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ ป้อนหญ้าอาบน้ำครับเขาจะไม่ขี่จะไม่ ทารุณสัตว์
ชัยยาตุภาวะ
พิธีกรรมเช่นนี้ครับก็ถือเป็นโอกาสดีที่ได้สืบสานวัฒนธรรมอีสานมาสู่ภาคใต้กันนะครับเชื่อว่าการเลี้ยงควายงามจากนี้ไปเนี่ยก็จะสร้างงานนะครับให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องแล้วก็ยังได้อนุรักษ์ควายไทยเนี่ยให้คงอยู่อีกด้วยครับ ควายงามของไทยตอนนี้ครับมีทั้งการจัดประกวดแล้วก็การซื้อขายกันที่เราเห็นในข่าวอยู่บ่อยๆคุณผู้ชมตัวหนึ่งมูลค่านะครับหลักแสนก็มีหลักล้านตัวถึง10ล้านบาทก็มีเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เลี้ยงกันเพื่อความสวยงามแล้วก็ซื้อขายกันเป็นล่ำเป็นสันมากไม่ได้มีเอาไว้เพียงเพื่อการไถนาแบบเมื่อก่อนเท่านั้นครับ